สวัสดีค่ะ วันหยุด <laughs> มาตกปลา ตกปลา ตกปลา นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาตกปลากัน วันหยุด หุ่นนะ
อึงอยู่วันศุกร์แล้วเหรอ
แล้วแต่
แล้วแต่เขาจะให้หยุด
ถ้ามี
ลงแล้วเฮ้ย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 
ลุงสู้ให้ได้
ได้นานาวิ่งยังไง
เย้ ได้ปลาแล้วครับทุกคน
เพียน
ปลาตะเพียนครับ
ใหญ่ปะ